มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ ทางช่องได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะสำหรับหวยไอ้ไข่นะคะ จากวัดพระใหญ่ค่ะ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดไอ้ไข่งวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ เลข 3 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยนะคะ เลขเด็ดไอ้ไข่จากวัดพระใหญ่นะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะ เลข 2 ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข 2 ตัวสุดท้ายนะคะ สำหรับเลขเด็ดไอ้ไข่จากวัดพระใหญ่นะคะ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2564 กับ 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆ เลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ